กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่ะเจริญพรจ้ะ
ครับ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมนี่ งวดที่ผ่านมานะปูเนาะ
อืม
อืม
<laughs> สูตรทำเงิน
วิ่งเจ็ด
อืม
เจ็ดกับเก้ามาด้วยกันพี่น้อง แต่ว่าปูบริจับให้ <laughs> จับลักเก้าเก้าสองเก้าสาม เออแต่ว่าเจ็ดกับเก้ามานํกันนะครับ อันนี้เป็นสูตรทำเงินของปู่สายตัดได้พี่น้องเด้อ นะครับ ถือว่าเดินดีอยู่ อ่าเป็นสูตรง่ายๆนะครับ
เป็นสูตรง่าย
เป็นสูตรง่ายๆนะครับผม
ๆอืม
เอา
มาเบิ่ง
เบิ้งเลยนะปูเอาเลยนะครับ
อืม
ไม่ต้องรอท่านผู้ชมปูว่า
สูตรทำเงินคิดง่ายๆ
สูตรทำเงินคิดง่ายๆ เอาหลักหน่วยตั้งมาปู
อืม
เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ไล่ไปให้ได้หกตัว
อืม
แล้วก็ห้าหกเจ็ด แปดเก้าก็จะได้ เลขในตารางหกตัว
อืม
นะครับผม สองสามสี่ นะครับ เจ็ด แปด เก้านี่สูตรทำเงิน
อืม ในตารางมามาด้วยกันได้ทุกตัว
เขียนตัด มาได้มา มานำกันในเด้อท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ
มานำกันได้ทุกตัว
เจ็ดกับเก้านะปูเนาะ อ่า
<laughs> มาด้วยกันได้ทุกตัว
มาได้ทุกตัวนะครับผม
เด่น สูตรทำเงิน
ครับ
เออ
ผันมานำกันนะครับท่านผู้ชม
ชน ชนที่สอง
เด่นที่สองหมอปู
สูตรทำเงินชนที่สอง
ครับ อืม
แต่มันตรงกันเลขดับ
ดับชนเด่นมาปูสองในหรือจังไหน
ดับชนเด่น
ครับ
สูตรทำเงินเด่นที่สอง
เด่นที่สอง สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะครับผม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะครับ
ดับดับดับ
อันนี้สูตรทำเงินได้พี่น้องเด้อนะครับ
ดับ ดับ
ครับ ดับสามปู
ดับบนสาม
ดับสาม นะครับผม
ดับสาม ดับสามดับห้า
ครับ ดับสามดับห้า
ดับ
นะครับท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวเหลือตัวเด่นหาตัวเด่นกัน จะเหลือ
ครับ
ไหนหาหาเลขหาเลขที่ไม่มาด้วยกัน
หาเลขที่ไม่มาด้วยกันปัว เก้าศูนย์หนึ่งสองห้าสี่ ห้าหกเจ็ด
เลขที่ไม่มาด้วยกัน
ครับ สองแปดตัด นะครับ อืม บ่มานำกันบ่ปัวสองแปดเนี่ย
บ่มานำกัน
อ่าครับผม
บ่มานำกัน
สามแปดกับบ่มา
บ่มา
สามแปดกระดับ
อืม
เอา
สามเก้าก็ไม่มา
อืม
อืม จะเหลือเด่น
โอ้
นะครับ
เหลือเด่นอยู่ ถ้าเหลือเด่นหนึ่งสองสาม
ครับ
สองแปดสองเก้าเก้า ถ้าเด่นสอง ตัวนี้เป็นตัวเด่นก่อน
ครับสองเจ็ดถ้าสองคือสองเจ็ดกับสองเก้านะปู
อืม อืม ถ้าสอง
ครับ
ตัวรอง ตัวรองคือตัวนี้ ตัวรองคือตัวนี้
เอาตัวร่องคือวงปู
อืม นะ ลองวงไว้ให้
<laughs> อ่ะตัวเด่นบ่วงบ่ปูตัวเด่น
บ่เลยบ่วงให้ อืม เพราะว่าเหลือเลข เหลือเลขเด่นมันจะเหลืออยู่แค่
ครับ
จับใส่กระสูตรอื่นมันจะเหลือตัวเดียวนี่
อืมสี่สี่แปดนี่ก็มาน้ำกันยากดิปูสี่แปดเนี่ย
สี่แปดประมาณนำกัน
อืมครับผม
แต่มันจะเด่น ถ้าเด่นมันจะเหลือตัวเดียว
ครับ
ถ้าเลขสามตัวมันจะมีอยู่แค่นี้
สามตัวมีตัวใดปู หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
นะครับ
หนึ่งสี่เก้า อืม
ศูนย์สี่เก้านี่สามตัวบ่ปู
เออสามตัว
อันนี้ถ้าสามตัวบ่เอาแต่ในตารางบ่มีศูนย์นี่ปู
เออถ้าสามตัว บ่มี
จับศูนย์มาใส่บ่ครับผมกับหนึ่งนี่
ศูนย์หลักร้อยถ้า
ศูนย์กับหนึ่งนี่หลักร้อยบ่ปู
เออ
อืม
ทำมามาได้นะ มันจะมาสองตัวก็บ่จัก
ครับ อันนี้มาได้บนล่างบ่ปูสูตรทำเงินเนี่ย
อันนี้บนล่าง แต่ว่าอันนี้อันนี้เอาตัวบน
มา ครับเน้นบน
อันนี้ อันนี้เอาแต่บนอย่างเดียวเนี่ย
เน้นบนนะพี่น้องเด้อสูตรทำเงินเนี่ย
อืม
อืม
เพราะในนี้มานำกันได้หมดสุดตัว
ครับมานำกันได้หมด
<laughs>
อ่า
เหลือตัวเด่นอยู่แค่นี้
เอา เหลือตัวเด่นอยู่แค่นี้
อ่า
อ่ะท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ
ถ้าว่าสองดับ
นะครับสูตรทำเงินทำง่ายๆนะพี่น้องเนาะอืม
อืม ถ้าว่าสองดับเด่นตัวเด่นตัวนี้
ครับ อืมเด่นตัวใดปัว
<laughs> นี่แหละ
สี่เก้า
เออถ้าว่า
เอาสูตรปูสองดับบ่ปู
ดับ
อืม สูตรปูปูบอกว่าสองดับนะครับ
สองดับ ดับบนล่างเลย
อืมดับบนล่าง
<laughs>
อืม
เอาเบาเท่าเขียนให้ตัวยังไงท่านผู้ชมนะครับเนาะ
เออ ที่ที่บ่วงให้ตัวนี้เพราะว่าสองดับ
สูตร
<laughs>
ก็เลยไปวงสี่เก้าติค่ะปู่
เออ
สูตรทำเงินนะครับผม
<laughs>
หนึ่งกุมภาหกเจ็ด
ปู่ว่าสองดับ
นะครับผม
แต่ว่าก็เป็นตัวรองไว้
เลขในตารางมี
อืม
สอง สาม สี่ นะครับ เจ็ด แปดเก้า นะครับอันนี้เป็นเลขในตารางนะครับสูตรก็เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อปูบอกแล้วสูตรทำง่ายๆเอาหลักหน่วยตั้งนะครับ อ่าเจ็ดเก้าเอาเก้าตั้งไล่ไปศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ให้ได้หกตัวหาเขาก็มาต่อ
อืม
ครับห้าหกเจ็ดก็มาต่อหลักที่สองนะครับ
อืม
สูตรทำง่ายๆนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพ
ใช้ได้ตลอดชีพ <chuckles>
เดินดีที่พี่น้อง
เออ <chuckles>
ในตารางนี่มาด้วยกันได้มันบอกปู
มาด้วยกันได้ทุกตัว
วิ่งวิ่งตัวใดล่ะปู
ฮะ
เด่นสอง
เด่นสองแต่ว่าดับสอง
ดับชนเด่นนะพี่น้องนะปูว่าดับสอง
<chuckles>
นะครับ อ่าจับคู่ก็ตามนี้นะครับ สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะครับ
เด่นสอง เด่นสองแต่ดับสอง
สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า
อืม
สามตัว หนึ่งสี่เก้า ศูนย์สี่เก้าท่านผู้ชม
อืม
นะครับ อ่า
ถ้าถ้าถ้าสองดับมันจะเหลือแค่นี้แหละเนี่ย
ครับ
<laughs> ถ้าสองถ้าดับ
ตัวเน้นตัวไหนปูสองเจ็ดกับสองเก้าบ่ปู
เออสองกับสองเก้า
แต่ว่าปูคือวงไอ้สี่เก้าปู
ถ้าพูดถึงถ้าสองดับ
ถ้าสองนับคือมาสี่เก้า
เออ
อ่าเอาวงตามปูท่านผู้ชม
<laughs> พูดถึงถ้าสอง
แต่ว่าเด่นนี่เด้อปูว่าเด่นสองเจ็ดกับสองเก้า
ว่าดับชนเด่นมันสอง
ดับชนเด่น
เออ <chuckles>
วิ่งวิ่งสอง
เออ
นะครับ ปูตัด สองแปด สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
อืม
อ่า อันนี้ของเก่านะพี่น้องเด้อ
เพราะว่าดับชนเด่นดับเด่นสองดับสอง
ท่านผู้ชม
<chuckles>
สังเกตเห็นไหมครับ
เออ
ชุดในตารางนะพี่น้องนะสูตรทำเงิน
อืม
เจ็ดกับเก้ามาด้วยกันได้
อืม
วิ่งเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ดปูก็ถือว่าแม่น
อืม
อ่าวิ่งเจ็ด
อืม
นะครับแต่ว่าปูบริจับใส่กันจะจับแถวบนใส่แถวล่าง
อืม
อืม ปู
อืม
สองเจ็ดไอ้สองแปดกับสามแปดนี่ดังนี่ ของปูนี่จังไหนดับบ่
ดับสามไหม
ดับสาม
อืม
เอา สองนี่ก็ดับบ่
สองสองก็ดับ
คือดับแต่สองแปดสองเจ็ดสองเก้าคือบ่ดับ
อืมเพราะมันดับสองเนี่ย
ครับ
ดับสองเลยบ่กล้าเด่นให้ดับสอง
อ่า
มันดับชนเด่นเลยบ่กล้ากันกันไว้ซื่อ
เอา พันพันแปดสองแปดคือคือคือเออ
เลขบ่มาด้วยกัน
สองกับแปดประมาณกันอ๋อมันตรงสูตรใส่ปูมาเบิ่งนะ
ตรงสูตรของปูสี่ห้า
อ๋อนี่มันตรงสูตรนี่สูตรนี่ก็ทำกันมาหลายอาจารย์พี่น้องนี่ครับ
อืม
สองแปดตรงกันไม่มาด้วยกัน
เออเลขบ่มาด้วยกันของปู
เอาสามแปดมาได้ที่นี่ปูของปูคือตัดนี่สามแปดเนี่ย อืม
<chuckles> ดับสาม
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 อ่า
<chuckles> ดับสามดับสอง
อืมเอาสองแปดนะครับ ไม่มานะครับผมปู่บอกแล้วนะครับ
อืม อืม
ให้เด่นให้เด่นคือสองเจ็ดสองเก้าแต่ว่าเด่นชนดับปูเล่นมาเน้นที่ สี่เก้าแทน
อืม
นะครับสามตัว
อืม
หนึ่งสี่เก้าศูนย์สี่เก้า
อืม
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องได้สูตรทำเงินนะครับ อันนี้เป็นสูตรของปู่สายตัด นะครับ เป็นอีกสูตรนะครับ อันนี้เน้นบนบ่ปู
เน้นบน
เน้นบนพี่น้อง เน้นบน
อืม
นะครับ เด่นเน้นบน อ่า เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมได้เอาตรงๆพี่น้อง นะครับ แคปหน้าจอนะครับผมสูตรทำเงิน หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม เอาครับ เน้นนะครับ สองเจ็ดสองเก้าด้วยพี่น้องได้แต่ว่าปูบวงเพราะว่า สองนี่ดับชนเด่น
อืม
ปูเลยมาเน้นอันนี้สี่เก้านี่ตัวร่องแต่ว่าปูวงให้ นะครับ ปูวงให้แต่ตัวรอง ลักลอยผู้ใดมักหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองเก้าก็ใส่ไปลักลอยหนึ่งกับศูนย์นะปูเนาะ
อืมหนึ่งก็ศูนย์
สามตัวหนึ่งสี่เก้ากับศูนย์สี่เก้าผู้ใดมักก็จับใส่นี่ ศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองเก้าได้นะครับผมเอากราบขอบคุณขอบคุณปูพี่น้อง อ่ะพอกันคลิปหน้าครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ